เดี๋ยววันนี้เรามาดูคำศัพท์ในหมวด le visage ก็คือใบหน้านะครับ เรามาดูกันว่าอวัยวะต่างๆบนใบหน้าของเราเนี่ยในภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไรกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่คำแรกนะครับ le visage ก็คือ face นะครับใบหน้านะครับเรียกว่า le visage ต่อไปนะครับเส้นผมเรียกว่า les cheveux les cheveux นะครับเส้นผม ต่อไปนะครับไล่ลงมาด้านล่างนะครับ la peau la peau ก็หมายถึง skin นะครับหมายถึงผิวหนังนะครับ le sourcil le sourcil หมายถึงคิ้วนะครับ ต่อไปคำว่าขนตานะครับไล่ลงมาด้านล่าง le cil le cil แปลว่าขนตานะครับ l'oreille l'oreille แปลว่าหูนะครับ l'oreille ต่อไปคำว่า le nez นะครับ le nez คือจมูก le nez ต่อไปตรงนี้นะครับ le grain de beauté le grain de beauté ก็คือไฝนะครับ หรือขี้แมลงวันนะครับ mole ในภาษาอังกฤษ ต่อไปคำว่า la lèvre la lèvre แปลว่าริมฝีปากนะครับ lip นะครับริมฝีปาก ต่อไปคำว่าตรงนี้นะครับจุดนี้ก็คือ le menton le menton คือชินหรือว่าคางนะครับ ต่อไปด้านขวานะครับไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ la mâchoire la mâchoire ก็คือจอหรือว่ากรามนะครับ mâchoire ตรงนี้นะครับ ต่อไปคำว่า la bouche la bouche แปลว่าปากนะครับ lèvre จะแปลว่าริมฝีปาก ส่วน la bouche แปลว่าปาก ต่อไปตรงนี้นะครับก็คือรูจมูกภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า la narine la narine แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ cheek นะครับ cheek ก็คือแก้มภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า la joue la joue นะครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือดวงตาภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า l'œil l'œil นะครับ แปลว่าตา แล้วก็บริเวณนี้เรียกว่าขมับใช่ไหมครับ ขมับภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า la tempe la tempe นะครับ ขมับ แล้วก็คำสุดท้ายบริเวณนี้ก็คือบริเวณหน้าผากใช่ไหมครับ ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า le front หรือว่า forehead ในภาษาอังกฤษนะครับ